นั่งฟังเสียงเครื่องบินพี่น้อง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย นั่งฟังเสียงเครื่องบิน ในมุมของยายไทยไทยพี่น้อง วันนี้แดดดี แดดดีพี่น้องเอ้ย นั่งเมาะๆแม่แม่ ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านพี่น้อง ทำสวนเพิ่งจะเสร็จพี่น้องก็เลยพักสักแป๊บหนึ่ง ออกมานั่งนอกบ้านพี่น้อง ปูเสื่อ ปูเสื่ออยู่นอกบ้าน ม่วนกับยายไตไต มองไปทางไหนก็เขียวอร่ำ ดอกไม้ก็งามปัดเท่าเห็นไหมคะ ดอกไม้ก็งามนะ อะไรก็งาม ยายไทยก็งาม <laughs> เออ มาเด้อ อาบแดด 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 ต้องอาบแดดนิดๆหน่อยๆ ไม่งั้น ได้วิตามินพี่น้อง ได้วิตามินซี อะไรประมาณนี้ มีความสุขกันทุกคนนะคะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเน้อ มาเด้อ มา enjoy อาบแดดกับยายไทยไทยพี่น้อง สบายสบาย ชิลๆกับยายไทยไทยพี่น้อง สวัสดีนะคะ